เป็นไอน้ำนะครับ OPS นะครับ
ที่แตกต่างออกไป
อย่าลืม
นะครับ เป็นสุสานที่
OPS เท่านั้นนะครับผมยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ
กรุงเยรูซาเล็มนะครับสุสาน
แต่เขา ขอให้เพียงแต่เขาเขียนว่า
ที่เป็น
OPS นะครับ จะสามารถใช้ได้ครับโดยไม่มีไอน้ำแล้วก็อันนี้ตัวล็อกนะครับ
ที่ฝังพระศพของพระเยซูเจ้า ทุกๆปีมีคนไปเยี่ยม
บางรุ่นบางยี่ห้อก็ไม่มีตัวล็อกนะครับ
ไปมีนักท่องเที่ยวไปเยี่ยม
เกินกัน 5 บาทครับ
ชมสถานที่นี้มากมาย
เราเพิ่มตัวล็อก
ฝังศพไว้
สำหรับ
ทุกๆปีที่คนไปเยี่ยมก็หมายถึงว่าการที่เขาไปดูพีระมิดไปเคารพศพฟาโรห์นะครับ
วันนี้เรามารีวิวกล่อง ที่จะใส่ขนมปังนะครับ เป็นกล่อง OPS นะครับ สามารถล็อกได้ในตัวครับไม่ต้องใช้แม็กนะครับ
มีอีกที่หนึ่งนะครับเป็นที่ที่
เบอร์
เป็นวิหารใหญ่ในประเทศอังกฤษ
104A นะครับผม กล่องตัวนี้
ชื่อวิหารเวสต์มินสเตอร์นะครับก็อยู่ใหญ่มากนะครับ
จะไม่เป็นไอนะครับผม จะไม่เป็นไอน้ำ
แล้วก็เป็นสุสานด้วยนะครับ
แล้วเราก็ไม่ต้องไปเปลืองแม็กนะครับ
ทุกๆปีก็จะมีคนไปเยี่ยมสุสานนี้นะครับ ทุกๆปีเยอะแยะมากมาย สุสานนี้ใช้ฝังใครครับใช้ฝังคนที่มีชื่อเสียง
165บาท 100 ใบครับ นี่นะครับ OPS นะครับผม
นักการเมืองดารานักแสดงของประเทศอังกฤษนะครับ
OPS 104A นะครับผม
แล้วก็มันเป็นที่ที่สวยงามนะครับ แล้วเราเคยเห็นในหนังไทยไหมครับ
เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูนะครับ
เคยเห็นหนังไทยไหม
เวลาแกะต้องระวังนะครับ
เวลาเขา
พวกนี้มันจะบางแล้วมันจะติดกันนะครับใช่ไหมผมหยิบมาอย่าง2ใบเลย
มี การแสดง ที่ไปที่สุสานนะครับ ประเทศไทยเราก็มีสุสานที่สวยๆนะครับ
แรกเริ่มแล้วก็ใช้กระดาษ
ชื่อสุสานสันติคามนะครับที่กรุงเทพ
ข้าวมันไก่เหมือนเดิมแล้วที่ผมเคยใช้ห่อนั่นแหละครับ เอาด้าน
นะครับ
พลาสติกขึ้นบนนะครับผม
ก็จะมีคนไปเยี่ยมชมสุสานนี้บ่อย
วันนี้เราจะใส่แค่2 ชิ้นนะครับ
ทุกวัน
มันจะได้สวยนะ
นะครับ แล้วก็ถ้าเราเห็น
นี่ครับ วันนี้ขยับเข้ามาใกล้ๆ
ในละครที่มีการไปที่สุสาน
นี่นะครับผม2 ชิ้นนี้จะพอดีเต็มครับ
ก็จินตนาการได้ว่าสุสานนี้เป็นสุสานสันติคาม
นี่นะครับผมแล้วเราก็ปิดอย่างนี้นะครับ
แต่มี สุสานที่หนึ่ง
จะไม่เป็นไอน้ำนะครับ OPS
ที่แตกต่างออกไป
นะครับ อย่าลืม
นะครับ เป็นสุสานที่กรุงเยรูซาเล็มนะครับสุสาน
OPS เท่านั้นนะครับผมยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แต่เขา ขอให้เพียงแต่เขาเขียนว่า
ที่เป็น
OPS นะครับ จะสามารถใช้ได้ครับโดยไม่มีไอน้ำแล้วก็อันนี้ตัวล็อกนะครับ
ที่ฝังพระศพของพระเยซูเจ้า ทุกๆปีมีคนไปเยี่ยม
บางรุ่นบางยี่ห้อก็ไม่มีตัวล็อกนะครับ
ไปมีนักท่องเที่ยวไปเยี่ยม
เกินกัน 5 บาทครับ
ชมสถานที่นี้มากมาย
เราเพิ่มตัวล็อกไม่ต้องมีแม็ก
แต่
ให้เป็นกังวลก่อลูกค้านะครับผม
จุดประสงค์
โอเคนะครับผม
หรือว่าเป้าประสงค์ในการเยี่ยม
ขอบคุณครับ